3 มื้อ
3 เดือนหลังจากนอนคือมันได้ซ้ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ
3 เดือน
เออ
3 มื้อ 3 เดือน 3 มื้อ
เนี่ย สามารถคุยได้พูดได้ก็สุดยอดละ
มันมาลูกมันปะ
เหมือนอยู่
อะไรเยี่ยมน้องมานะ
เหมือนอยู่ น้องทักบ่ได้เก็บใส่บ่ลูกบ่เก็บแข้งเก็บขาบ่
ครับ
โอ้บ่เก็บ <laughs>
แม่ แม่แม่
ถ้าเก็บใส่บ่ลูกบอกแม่เนี่ยลูก
ไม่เจ็บ
บ่เก็บ <laughs>
จะเก็บตัวได้น่ะ
ผมจะน้ำลายไป เช็ดมันลูกเช็ดค้างมา